พี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปถึงหน่วยงานเลยนะคะ ให้เขามาดูถนนให้คนบนดอยด้วยนะคะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะควรได้รับสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะคะ ความเจริญไม่ใช่อยู่แต่ในเมืองนะคะ ต้องมาดูคนบนดอยด้วยนะคะ เพราะว่าคนบนดอยก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนานุก็จะพาทุกคนไปดูค่ะทำไมผักของนานุไม่ได้ขายนะคะ สาเหตุนี่ก็คือนี่นะคะ ดูข้างหลังของนานุนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแค่จิ๊บจิ๊บนะคะ เดี๋ยวนานุจะพาทุกคนไปดูตอนที่แบบว่าขนาด4x4ยังไปไม่ได้เลยนะคะโอ้ยมาเบาเบาลูกพี่ นี่ มันในโลกไปแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็มาถึงตรงที่ถนนยากที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ถนนยากที่สุดตรงเส้นทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่อยู่ใกล้บ้านของนานุนะคะ แต่ขนาดใกล้บ้านยังขนาดนี้เลยนะคะพี่ๆทุกคนคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางของมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางของรถยนต์นะคะ มันก็จะมีหลุมลึกประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณเข่าของนานุนะคะ ถ้ารถยนต์ไปนะคะ มันก็ท้องหอนรถยนต์มันก็จะเสียขวาเป็น นี่นะคะ ดูนะคะ ขี้เปิดถล่มทลายเลยนะคะ มาดูตรงนี้ต่อนะคะ ทำไมถึงเราขนส่งผักไม่ได้นะคะ ดูเส้นทางนะคะ นี่หลุมแต่ละหลุมนี่มันแบบว่ามันใช้เป็นที่นั่งได้เลยนะคะ นี่ต้องนั่งแบบนี้ถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ มาดูตรงนี้ นี่นะคะ ทุกคนคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดีสไลด์นะคะ ดีมันก็จะสไลด์ลงมาตรงนี้นะคะ นี่นะคะพี่ๆทุกคนคะตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไม ผักของนานุขนส่งไม่ได้ทำไมผักของนานุถึง ไม่ได้ขายทำไมถึงทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็รู้สาเหตุแล้วนะคะ นานุขอให้พี่ๆทุกคนกดแชร์กับนานุด้วยนะคะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซ่อมถนนให้นานุด้วยนะคะ ตั้งแต่นานุเกิดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ กี่ปีกี่ปีถนนก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นานุก็แก่มากแล้วอายุ 25 แล้ว ถนนยังเหมือนตอนที่นานุแรกเกิดเลยนะคะ นี่ นานุต้องบอกเลยว่าถนนเส้นนี้เขาจะเรียกว่าดอยหางเสียงนะคะ ใครที่สมัครเป็นนายกนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวจะมาดูถนนให้ เดี๋ยวจะมาซ่อมถนนให้ เดี๋ยวจะทำให้ถนนดีขึ้น ตอนนี้นานุอายุ 25 แล้วนะคะ ถนนยังเป็นขี้ดินขี้โคลนเหมือนตอนที่นานุเกิดเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนานุขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปถึงหน่วยงานเลยนะคะ ให้เขามาดูถนนให้คนบนดอยด้วยนะคะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะควรได้รับสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะคะ ความเจริญไม่ใช่อยู่แต่ในเมืองนะคะ ต้องมาดูคนบนดอยด้วยนะคะ เพราะว่าคนบนดอยก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะนานุกลับบ้านแล้วนะคะ